สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr Channel ที่เป็นพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทั้งภาพยนตร์และก็ซีรีส์ครับผม และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง The Hot Zone ซีซั่นที่หนึ่ง สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ความยาว หก ตอนนะครับ อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ว่าด้วยเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัส Ebola ที่แฝงอยู่ในฝูงลิงของสถานกักสัตว์แห่งหนึ่ง นะครับ ด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการของเจ้าหน้าที่กักสัตว์ แล้วก็ด้วยกฎระเบียบที่หละหลวมเนี่ย มันทำให้มีโอกาสสูงที่ไวรัส Ebola จะติดมากับคนงาน แล้วเราคนงานเนี่ยก็จะนำไปติดครอบครัวที่บ้าน และก็แน่นอนว่ามันจะแพร่กระจายไปเรื่อยๆนั่นเอง เรา ทีมงานทั้งนักวิทยาศาสตร์ ทีมกรมควบคุมโรค แล้วก็ทีมของเหล่าทหารเนี่ยต้องแข่งกับเวลาเพื่อหยุดยั้ง หายนะครั้งนี้ นี่คืออ่าโครงเรื่องคร่าวๆของซีรีส์ The Hot Zone สิ่งที่ชอบอย่างแรกนะครับใน The Hot Zone เนี่ยก็คือ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเนื้อเน้นๆ คือเน้นไปที่เหตุการณ์การยับยั้ง การระบาดโดยตรงอย่างเดียว แทบจะไม่มีออกนอกลู่นอกทางไปกับ ดราม่าเรื่องอื่นๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ชอบกับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่า มันทำให้เรื่องราวเนี่ยดูไม่หลงประเด็นแล้วก็ไม่ออกทะเล สิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือตัวซีรีส์เนี่ยทำให้เห็นถึงขั้นตอนในการรับมือการแพร่ระบาด การวิเคราะห์ การทดลองอะไรต่างๆ อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นเป็นตอน ยิ่งโดยเฉพาะตอนแรกของซีรีส์นะครับ ไม่ต่างอะไรกับการพาทัวร์ในสถาบันวิจัย แล้วก็ห้องแลบอะไรต่างๆเลย ที่สำคัญเลยคือ มันแสดงให้เห็นถึง ความน่ากลัวของเจ้าไวรัส Ebola ได้อย่างดีเลย แล้วก็มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ ทีมทหารแล้วก็ทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยบุกเข้าไปในที่กักขังลิงที่ติดเชื้อเนี่ย ผมชอบบรรยากาศในตอนนี้นะ คือมันให้บรรยากาศที่น่ากลัว ถ้าพูดตรงๆก็คือน่ากลัวแล้วก็กดดันมากๆ ทั้งๆที่มันก็ไม่มีผี ไม่มีปีศาจ ไม่มีฆาตกรโรคจิต มันมีแค่ลิงที่ติดเชื้อ แต่ว่า ตัวซีรีส์เนี่ยบิว บรรยากาศในตอนตอนนี้ได้ดีมากๆเลย สิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือ ชอบการแบ่งเส้นเรื่องที่ตัวซีรีส์เล่าเรื่องเนี่ยออกเป็นสองเส้นก็คือ เส้นเรื่องในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่เป็นการยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสที่สถานกักสัตว์ กับอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่เป็นยุค เจ็ดสิบ ที่เล่าเรื่องการแพร่ระบาดครั้งแรกของ Ebola ที่แอฟริกา ซึ่งชอบตรงที่มันดูเป็นเส้นเรื่องคู่ขนานกันไป แต่มันก็มีจุดที่เป็นจุดร่วมของสองเส้นเรื่องอยู่ ซึ่งจุดร่วมที่ว่าเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความเทาๆของตัวละครในเรื่อง คือแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีใครดีไปทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้มีใครร้ายไปทั้งหมดเหมือนกัน การกระทำบางอย่างของตัวละครที่ตอนแรก อาจจะดูไม่ค่อยถูกต้อง แต่ลองมองอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ อะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่ไม่ชอบใน The Hot Zone นะครับ ก็คือ การเล่าเรื่อง ถึงแม้ว่า เนื้อหาภายในเรื่องเนี่ยจะดีมากๆเลย แต่ว่าการเดินเรื่อง การเล่าเรื่องเนี่ยดูจะนิ่งไปมากๆเช่นกัน เออ มันก็คือแบบหนึ่งไปสอง สองไปสาม A ไป B B ไป C ตามลำดับนั่นแหละ เหมือนดูสารคดีมากๆเลย โอเค ถึงแม้ว่ามันจะมีการหยอด ซีนลุ้นระทึกเข้ามาบ้างนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ออกจะดูธรรมดาไปด้วยซ้ำ อาจจะมี อ่า ฉากที่บุกไปที่สถานกักสัตว์นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ที่มันให้อารมณ์ horror ให้อารมณ์สยองขวัญเนี่ย ตรงนี้แหละมันดี แต่ว่ามันก็มีแค่ ตรงนั้นซีนเดียวแหละ ที่มันพอจะ บิวอารมณ์คนดูได้ขนาดนั้นแหละ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ คือใครที่หวังจะเห็นฉากที่ดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แบบภัยพิบัติการระบาดของโรคที่ร้ายแรงอะไรอย่างนี้ ก็คงต้องข้ามไปเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันพูดตรงๆก็คือมันไม่ได้มีสเกลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ มีแต่การที่ตัวละครมาพูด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  ตัวละครมาวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ แล้วก็ ลงภาคสนามเนี่ยก็มีแค่ฉาก สถานที่กักขังลิงเท่านั้นเอง ในส่วนของนักแสดงเหรอ ก็ไม่รู้จะติตรงไหน แต่ก็ไม่รู้จะหาตรงไหนมาชม <laughs> เพราะว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่ได้ดีตามบทที่ได้รับตามมาตรฐานของแต่ละคนเนาะ อันนี้ผมก็พูดในกลางๆก็แล้วกัน โดยรวมของซีรีส์เรื่อง The Hot Zone เนี่ย โอเคแหละ หน้าหนังหน้าซีรีส์อาจจะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงนัก แต่ว่าเนื้อหาภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื้อหาดีเลยทีเดียว แล้วยิ่งการมาได้รับชมเรื่องนี้ช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ย มันก็ทำให้ ผู้ชมคนดูเนี่ย เข้าใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ ไวรัสได้มากขึ้น ในตอนท้ายๆเรื่องเนี่ย มันจะมีประมาณว่า ไวรัสก็เหมือนกับปีศาจที่ออกอาละวาด เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราต่อกรกับมันได้เนี่ย มันก็จะหลบหายไปก่อนที่มันจะกลับมาใหม่ในแบบที่แกร่งกว่าเดิม คือตรงเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นเลยว่า ไวรัสต่างๆเนี่ย มันไม่ได้มีทางหายไปจากโลกใบนี้หรอก แต่ที่เราทำได้ก็คือต้องเรียนรู้ แล้วก็ ต้องพร้อมที่จะรับมือกับมันตลอดเวลา ก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ ส่วนตัวผมอยากจะแนะนำให้รับชมกัน อาจจะมีข้อเสียตรงที่ มันเดินเรื่องค่อนข้างนิ่ง แล้วก็พูดตรงๆก็คืออาจจะมีส่วนที่น่าเบื่ออยู่บ้าง แต่ก็อยากให้ลองรับชมกันดูนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนในซีรีส์ The Hot Zone พิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ